Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะ มิ้นท์พิยดา
มายนุชวรา
และคุณกำลังอยู่กับ Alljit Podcast รายการ Learn and Share รายการที่จะพาทุกคนไปพูดคุยและทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเด็นที่น่าสนใจค่ะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะ ก็จะมาพูดถึงการสร้างพลังบวกง่ายๆด้วยคำว่าขอบคุณและขอโทษค่ะน้องไมค์
ใช่ค่ะ คำว่าขอบคุณและขอโทษนะคะเป็นคำที่ควรพูดให้ติดปากเลยค่ะพี่มิ้นอืม
เราก็จะมาไขข้อข้องใจกันเนาะว่าทำไมเราถึงควรพูดสองคำนี้ให้ติดปาก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คำพูดสามารถตัดสินคนคนหนึ่งได้ คำพูดทำให้เรามีความสุขได้ คำพูดทำให้เราทุกข์ใจได้
อืม
คำพูดบางคำก็ made my day ได้ค่ะน้องไมค์
ค่ะแล้วก็คำพูดบางคำนะคะก็สามารถสร้างบาดแผลได้เหมือนกันค่ะพี่มิ้น
อืม
เราเลยมักจะได้ยินคนพูดบ่อยๆเนาะว่าเวลาพูดอะไรออกไปอ่ะต้องคิดให้ดีก่อนเพราะคำพูดที่ออกจากปากเราเพียงแป๊บเดียวอ่ะมันก็เปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างได้เลยอ่ะ
อืม
แล้วทำไมเราควรพูดคำว่าขอบคุณคะพี่มิ้น
สำหรับพี่นะพี่ว่าคำว่าขอบคุณมันเป็นคำที่ทำให้เรารู้สึกดี
อืมใช่
พี่จัดคำนี้ให้อยู่ในหมวดหมู่ positive message เหมือนเป็นการสร้างพลังบวกให้กับตัวเราเองแล้วก็คนที่อยู่ตรงข้ามที่เราพูดคำนั้นด้วยเนาะแต่มันจะ
อืม
powerful มากขึ้นถ้ามันออกมาจากความรู้สึกขอบคุณของเราจริง
อืม ใช่ค่ะแล้วเวลาที่เราพูดคำว่าขอบคุณเนี่ยไม่ใช่เพียงสร้างความรู้สึกดีให้กับคนที่ได้รับนะ
ๆอืม
แต่ว่าคนที่ได้พูดออกไปเช่นอย่างที่พี่มิ้นบอกว่า มันสร้างความรู้สึกในใจของเราอะอันนี้มันเรื่องจริงนะคะเพราะว่าคำว่าขอบคุณเนี่ยมันมีค่ามากพอกับคำว่ารักเลยอะเวลาเราพูดคำว่าขอบคุณหรือว่าคำว่ารักออกไปอะ
อืม อืมอืม
มันทำให้คนที่พูดอะมันรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกใจฟูมากๆเลยค่ะ
อืมคนที่ฟังก็จะรู้สึกดีเนาะ
ใช่ใช่
อย่างเช่นพี่อ่ะพี่ชอบคำว่าขอบคุณกับพ่อค้าแม่ค้าที่พี่ไปซื้อของนะ
อืม
พี่รู้สึกว่ามันน่ารักดีอ่ะ
อืม ใช่ค่ะน่ารักเนาะ
พูดก่อนคนขายด้วยซ้ำแบบเราชิงพูดก่อนเลยเพราะว่า
เออ
รอยยิ้มที่ได้จากเขาหลังจากนั้นน่ะมัน made my day เราอ่ะ
อืม
เหมือนเป็นการแสดงออกเล็กๆว่าขอบคุณสำหรับการทำอาหารอร่อยๆนะ
อืม
ขอบคุณสำหรับความใส่ใจเล็กๆน้อยๆนะคะคือเขาอาจจะเหนื่อยมากๆจากการทำอาหารจากการยืนขายของอะไรอย่างเงี้ยการหยิบยื่นความใจดีเล็กๆก็เป็นสิ่งที่เราทำได้แบบง่ายๆเลยเนาะเหมือนเป็นการให้กำลังใจเล็กๆกับเขาว่าเออสิ่งที่เขาทำมันดีนะทำต่อไปอะไรแบบนี้
จริงด้วยค่ะพี่มิ้น มายก็พูดเหมือนกันนะแบบพูดขอบคุณกับสมมติเราไปซื้อลูกชิ้นอย่างเงี้ย
อืมอืม
ยังเขายังทอดอยู่เลยแล้วก็เฮ้ยขอบคุณนะคะแล้วก็เท่าไหร่คะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างตอนที่เราเรียนเงี้ยเวลาเราเจอภารโรงหรือว่าแม่บ้านแล้วก็จะแบบเฮ้ยขอบคุณนะคะเวลาเขามาเก็บจานหรือว่าทำความสะอาดเพราะการที่เขามาทำงานบริการอะคำว่าขอบคุณอะบางคนอาจจะไม่เคยได้รับด้วยซ้ำการที่เราพูดออกไปอะไรเงี้ยมันทำให้การสร้างกำลังใจให้เขามากๆเลยค่ะอืม
อืมอืม อืมอืม อืม เหมือนบางคนอาจจะมีความคิดว่าจะขอบคุณทำไมมันเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วอืม
ใช่ใช่แต่จริงๆเราควรขอบคุณเขานะ
ใช่
หรือว่าเราอาจจะขอบคุณเพื่อนที่ทำงานอย่างมายขอบคุณพี่มิ้นหรือว่าเราซื้อของอะไรให้กันแล้วก็ขอบคุณกันหรือว่าขอบคุณพ่อแม่ที่ทำกับข้าวอร่อยๆให้เรากินอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นสิ่งเล็กน้อยรอบตัวที่ว่าน่ารักมากๆเลยอืม
อืมอืม อืม อืม คำว่าขอบคุณนะคะเราสามารถพูดกับตัวเองได้ด้วยนะ
อืมใช่ใช่
หรืออาจจะพูดกับลมฟ้าอากาศสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เออ ขอบคุณวันนี้ที่อากาศดีจังเล่ยอืม
เออใช เป็นการสร้างพลังบวกแล้วก็แสดงออกว่าเรามีมุมมองต่อสิ่งสิ่งนั้นด้วยพลังบวกของเราเอง
อืม
มันจะทำให้เรามีความสุขกับชีวิตได้ง่ายๆเลยเนาะ
อืมใช่ค่ะ
เคยไหมเคยแบบขอบคุณขอบคุณนะที่วันนี้อากาศดีจังเลย
อ่าเคยแบบว่า อย่างวันนี้แบบเราซักผ้าใช่ไหมเราจะเป็นคนที่ดวงไม่ดีอยู่แล้ววันไหนได้ซักผ้าแล้วก็ฝนตกแต่ถ้าวันไหนแดดออกก็แบบเฮ้ยขอบคุณนะวันนี้ที่แดดออกอืมอย่างเงี้ยแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยมันทำให้เรายิ้มนะเวลาพูดคำว่าขอบคุณอ่ะใช่
อืมอืม เออเออ เออ เออ หรือว่าขอบคุณตัวเองที่ผ่านสถานการณ์นั้นๆมาได้
อืมใช่ขอบคุณมากๆเลยนะที่แบบวันนี้เราผ่านมันมาได้เราเก่งมากเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม เป็นการให้กำลังใจตัวเองเนาะ
ใช่ค่ะ
หรืออาจจะพูดขอบคุณกับสถานการณ์แย่ๆที่มันเกิดขึ้นกับเราก็ได้นะ
อืม
มันเป็นการแสดงออกถึงการยกโทษให้กับสถานการณ์ที่มันผ่านมาแล้ว
อืม
แล้วก็บอกว่าเราพร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาอย่างเช่นเพลง Thank You Next ของ Ariana Grande
อื มใช่
ก็คือ แบบขอบคุณสำหรับบท
ขอบคุณคนเก่าเออ
เออสำหรับบทเรียนที่ให้นะแบบคนใหม่มาได้เลยอะไรอย่างนี้
เออประมาณนี้เลย <laughs> แล้วอย่างว่าคำว่าขอโทษเนี่ยทำไมเราถึงควรพูดคำว่าขอโทษค่ะ
อ่าใช่ อืม เพราะว่าจริงๆคำว่าขอโทษเนาะเป็นหนึ่งในคำพูดที่พูดยากที่สุดเลยอะ
อืม
กว่ามันจะเอื้อนเอ่ยออกไปมันแบบรู้สึกตะขิดตะขวงใจจังเลยมันกระดากปากจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มีทิฐิอีโก้ต่าง
อืมใช่หลายๆอย่างเนาะมันยากมากๆเมื่อเราเจอกับสถานการณ์ที่มันเกิดความขัดแย้งกับคนคนหนึ่งขึ้นแล้วเราจะพูดคำนี้ออกไป
ๆอืม
เพราะบางคนคิดว่ามันคือการแสดงออกถึงความอ่อนแอความแพ้
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วการกล่าวคำว่าขอโทษให้กับใครสักคนน่ะไม่ใช่ความอ่อนแอเลยเนาะมันแสดงถึงความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ความแข็งแกร่ง
อืม
ไม่ว่าคนนั้นที่อยู่ตรงข้ามเราจะรู้สึกยังไงอะเพียงแค่เราพูดคำว่าขอโทษนะมันเหมือนมันบรรเทาความรู้สึกบาดหมางความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นได้เลย
อืม อย่างเราจะเห็นได้แบบเวลาที่เราอยู่ในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกับพ่อแม่บางเรื่องเงี้ยเรารู้ตัวนะว่าเราไม่ได้ผิด
อืม อืม
แต่ว่าพ่อแม่ก็จะไม่ค่อยขอโทษเราสักเท่าไหร่
ใช่ใช่
ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วอ่ะมันสามารถพูดได้นะ
ใช่
อย่าคิดว่าแบบโตกว่าการพูดขอโทษไม่จำเป็นหรอกปล่อยปล่อยไปแล้วเด็กเดี๋ยวก็ลืมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่รู้สึกยังเด็กอ่ะมันฝังใจนะอืม
อืม อืมใช่แล้วจะกลายเป็นว่าเขาก็จะติดความคิดนั้นจากผู้ใหญ่มาด้วยนะว่า
ใช่ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องขอโทษคนอื่นถ้าเราผิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อืม
อืมอย่างเช่นเราอาจจะเคยเห็นเพื่อนเนาะที่มีปัญหากัน
อืม
เลิกคบกันไปเลยเลิกคุยกันเป็นปีๆทั้งที่เรื่องนั้นมันเป็นอะไรที่มันเล็กๆมากๆแต่พอยต์หลักก็คือไม่มีใครกล้าที่จะพูดคำว่าขอโทษก่อนเพราะว่ามันแสดงออกว่าเราแพ้เราอ่อนแอ
อืม
มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะถ้าแบบเราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกันมานานมากๆแล้วมันมาผิดใจกันเรื่องเล็กๆน้อยๆจริงๆคำว่าขอโทษมันเหมือนเป็นการปลดล็อกอะไรบางอย่างที่มันแบบว่าเป็นปมอยู่อะ
อืม อืมใช่ใช่ คำว่าขอโทษเนี่ยเวลาเราทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งอะเราก็จะมีอย่างที่บอกตลอดเลยว่าขอโทษกับอีโก้มันมักจะมาพร้อมกัน
อืมใช่
อยากให้ลองลดอีโก้นั้นเพื่อรักษาความสัมพันธ์ไปโดยการพูดคำว่าขอโทษเชื่อว่ามันรู้สึกผิดอยู่แล้วแหละเรารู้แหละว่าเราต้องขอโทษแต่บางทีอะอีโก้ทิฐิมันเยอะมากกว่าคำว่าขอโทษอะอืม
อืม อืม เราไม่ยอมเสียหน้าบางคนไม่ยอมเสียหน้าเพราะว่า
ใช่ เสียใจได้แต่ไม่เสียหน้าอืม
เออใช่แต่ว่าเราอาจจะเสียคนดีๆไปด้วยถ้าเราแบบ
ใช่เสียความสัมพันธ์ดีๆไปเลย
ไม่พูดเนาะ
ใช่ค่ะ
มันไม่เคยมีใครที่แบบไม่เคยทำผิดพลาดเลยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นการยอมรับว่าตัวเองผิดมันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยเนาะ
ค่ะ
มันจะน่าอายกว่านี้อีกถ้าเราทำผิดแต่ว่าไม่แม้แต่จะแสดงความรู้สึกผิด
ไม่ยอมขอโทษใช่ อืม
คนที่ทำผิดแล้วกล้าจะยอมรับว่าตัวเองผิดพี่ว่าคนนั้นเขากล้าหาญมากๆเลยนะ
ใช่เขาเท่แล้วก็ดูคูลกว่าเลยอะอืม
อืม และเขาก็คือคนคนหนึ่งที่พร้อมจะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดตรงนั้น
ใช่ค่ะ
รวมถึงการขอโทษคนอื่นก็เป็นเหมือนการให้อภัยตัวเองด้วยนะ
อืม
ถ้าเราไม่ขอโทษเขามันอาจจะค้างอยู่ในใจเรา
ใช่เหมือนเราหนีอยู่อะอืม
อืม
อย่างมายเนี่ยเคยเจอเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ใช่การพูดขอโทษยากแต่เป็นเพื่อนที่พูดขอโทษบ่อยพูดบ่อยเกินไปบ่อยจนมารู้สึกสงสัยว่าเออที่เขาพูดขอโทษเนี่ยเพราะเขารู้สึกผิดจริงๆหรือว่าอยากให้เรื่องจบไวๆ
อืม พูด อืม อืม
อืมซึ่งมายก็ไปเจอมากับคำว่า sorry syndrome ค่ะ
อืม
เป็นสาเหตุหนึ่งของพฤติกรรมที่เกิดจากความรู้สึกไม่ปลอดภัยที่มีต่อความสัมพันธ์อย่างรุนแรงทางด้านร่างกายแล้วก็คำพูดค่ะทำให้คนคนนั้นเนี่ยเติบโตมาด้วยความรู้สึกผิดตลอดเวลาจนต้องพูดคำว่าขอโทษออกมาบ่อยๆ เพื่อแสดงออกถึงการเห็นด้วยการยอมรับหรืออีกแง่หนึ่งคือเขามีความขาดความมั่นใจในตัวเองค่ะพี่มิ้นอืมไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองทำให้ตัวเองต้องพูดขอโทษไปก่อนทุกๆการกระทำเลยอะอืม
อืม อืม เหมือนเวลาเราเดินแล้วเราชนคนคนหนึ่ง
อืม
แล้วพูดขอโทษออกไปเลยอัตโนมัติแบบมันไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองอะไรเลยทั้งที่เราอาจจะไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่คนผิด
เออไม่ใช่คนชนด้วยซ้ำอะว่าทำไมถึงมันเป็นแบบนั้นอืม
อืม ใช่
จริงๆขอโทษบ่อยเกินไปบางครั้งคำพูดเราอาจจะไม่มีน้ำหนักเลยว่า
อืม
เรารู้สึกผิดจริงๆไหมหรืออะไรอืม
ใช่ อย่างตัวอย่างก็คือไมค์ก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะอย่างเวลาเราไปเดินห้างอะไรเงี้ยเวลาขึ้นบันไดเลื่อนใช่ไหมคะมันก็จะมีแบบกลุ่มคนที่อยู่ข้างหน้าเราแล้วเราแบบรีบอะไรเงี้ย
อืม อืม
แทนที่เราจะพูดคำว่าขอทางหน่อยนะคะแต่ไมค์ไปพูดเป็นขอโทษนะคะก่อนคำว่าขอทางหน่อยนะคะ
ขอโทษนะคะ อืมอืม
ซึ่งพอมาลองย้อนดูเวลารู้จักคำว่า sorry syndrome แล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออเราก็เผลอพูดคำว่าขอโทษไปแบบอัตโนมัติเหมือนกันนะ
อืม อืม
มันสามารถใช้คำอื่นได้อะเออทุกคนถ้าเกิดเคยตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับไมค์อะ เราลองสังเกตตัวเองแล้วก็ลองเปลี่ยนคำพูดนั้นดู
จริงๆก็พูดขอโทษอยู่ในปริมาณแล้วก็ระดับที่เหมาะสมแบบที่เรารู้สึกผิดจริงๆแล้วขอโทษมันไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อืม ใช่ แล้วอย่างพี่มิ้นเคยเจอสถานการณ์อะไรที่แบบเกี่ยวกับคำว่าขอโทษไหม
มีคำคำหนึ่งค่ะที่แบบว่าอ่อนไหวมากสำหรับพี่
อ่าคำว่า
ขอโทษละกัน
อืมคำนี้แบบ
โอ้โหจากสถานการณ์ที่มันแย่อยู่แล้วอะเจอคำนี้ไปแบบมันเหมือนมันไม่มีทางดีขึ้นได้แล้วนะคือแบบเวลาที่เราได้รับคำพูดนี้แล้วเรารู้สึกไม่ได้อยากยกโทษให้เลยหรือไม่ได้สัมผัสถึงความรู้สึกผิดเออขอโทษงั้นๆ
แย่กว่าเดิม ใช่ ใช่ เหมือนไปงั้นๆมันพูดไปงั้น
มันเรียกว่า fake apology ค่ะก็คือเหมือนขอโทษปลอมๆแหละ
ๆอ่า อืมใช่
อืมอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกผิดจริงๆหรือว่าไม่รู้ว่าตัวเองผิดแต่ว่าขอโทษให้มันจบๆไป
อืม ขอโทษแล้วกัน
อืมแบบถ้าแกจะให้เราเป็นคนผิดเราขอโทษละกันอืม
งั้นไม่ต้องขอโทษดีกว่า
เออใช่ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะขอโทษใครสักคนหนึ่งอะเนาะเราควรอยู่กับตัวเองก่อนคุยกับตัวเองว่าเราผิดอะไรแล้วก็ลองแสดงความรู้สึกผิดความรู้สึกอยากขอโทษออกไปแบบด้วยความจริงใจเชื่อว่าคนที่เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะเขาจะสัมผัสได้ใช่
อืมใช่ อืม เขาสัมผัสได้อยู่แล้วเออ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่อยากเสริมเลยก็คือคำพูดพวกเนี้ยค่ะมันสามารถเสริมสร้างได้ตั้งแต่พื้นฐานครอบครัวเลยนะ
ใช่ค่ะ
ฝึกได้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะคือแบบ พ่อแม่ขอบคุณขอโทษลูกได้โดยไม่ต้องมองว่าตัวเองคือพ่อแม่จะทำให้เขาซึมซับนิสัยที่ดีแล้วก็มองว่าเราสามารถขอบคุณและขอโทษได้เสมอไม่ใช่เรื่องน่าอายทำให้คนอื่นรู้สึกดีแล้วก็ตัวเราเองไม่ต้องแบกความรู้สึกหนักอึ้งไปกับเราเองอย่างเช่น
อืม
ไปหยิบอันนั้นให้พ่อหน่อยได้ไหมพอเขาหยิบให้ขอบคุณนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมใช่มันน่ารักอืม
มันน่ารัก เขาจะรู้สึกว่าอุ๊ยเขาทำแล้วพ่อรู้สึก appreciate กับสิ่งที่เขาทำนะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราทำอะไรไม่ดีเข้าใจผิดก็พ่อขอโทษนะแม่ขอโทษนะ
ใช่ อืมใช่ค่ะ ซึ่งบางครอบครัวบางหรือบางคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยที่เป็นโตกว่าเราอะเนาะ
อืม
การที่จะพูดขอโทษเด็กสักคนเนี่ยมันยากมากเลยอะเออพวกเขาคิดว่าแบบมันไม่ควรทำเพราะด้วยการปลูกฝังเรื่องชนชั้นลำดับวัยที่ชาวเอเชียอย่างของเราประเทศเราเนี่ยค่อนข้างที่ให้ความสำคัญกับลำดับอายุใช่ไหมคะพี่มิ้น
อืม อืม อืม
เรามักจะไม่ค่อยได้ยินคำว่าขอโทษที่มาจากปากของผู้ใหญ่เลยอะประกอบกับบรรทัดฐานทางสังคมอะเออที่หล่อหลอมเรื่องการเคารพและเชื่อฟังผู้อาวุโสกว่า ทำให้การขอโทษเด็กของผู้ใหญ่อะดูเป็นเรื่องไม่จำเป็นอะอืม
อืม พี่เคยเจอแบบว่าคุณครู
อ่า
ส่งงาน
อืม
แล้วทำงานเด็กหาย
อันอ่า
แล้วคือไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนทำหายอะ
แย่มาก
แบบ โยนความผิดให้เด็กว่าเด็กทำแบบทำหายเองหรือว่าไม่ส่งอะไรเงี้ย
ค่ะ อืมให้เด็กไปทำใหม่
แล้วพอ แล้วพอมีหลักฐานว่าส่งแล้วจริงๆกับไม่ขอโทษอืมใช่แล้วเด็กจะเคารพเราได้ยังไงอืม
ปล่อยเบอร์ไปเลยก็ ใช่ ตัวอย่างที่ดีของเด็กก็คือผู้ใหญ่นะ
ใช่
อืม
จริงๆมันดีมากๆนะถ้าเราทุกคนพูดสองคำนี้แบบเป็นเรื่องปกติแต่ว่าอยู่ในระ
อ่าให้ชินปากและอยู่ในระดับที่พอดี่แล้วก็เป็นความรู้สึกที่มาจากใจจริง
อ่าใช มันจะเป็นการสร้างพลังบวกให้กันและกันเนาะ
ๆใช่ค่ะแล้วอย่างความสัมพันธ์ของการเป็นแฟนกันนะคะพี่มิ้นคำว่าขอบคุณและขอโทษเนี่ยเออมัน
พี่ว่ามันก็สำคัญเหมือนกันนะคะ
อืม
การที่แบบว่าเราพูดไอ้สองคำเนี้ยกับแฟนเราหรือว่าคนรักเราอะไรเงี้ยอย่างถ้าสมมติว่า
ใช่ ใช่
วันสำคัญอย่างเงี้ยแล้วเขาให้ของขวัญเราอะ
อืมขอบคุณนะ
ถ้าเราขอบคุณนะคะอะไรเงี้ย
เออ
มันน่ารักแล้วมันทำให้อีกคนนึงใจฟูนะแต่ถ้าสมมติเขาให้มาแล้วเราก็แบบไม่ได้ตอบอะไรกลับไปอะมันเหมือนมันแบบว่า
น่ารักเนาะ ใช่ เออ
ignorance เขาเลยอะอืม
เออใช่ อย่างความสัมพันธ์ของแฟนเนี่ยมันก็จะลองลำดับมาจากคำว่าบางคนอาจจะลองมาจากเพื่อนบางคนอาจจะมาลองมาจากครอบครัวเนาะมันเลยทำให้ความรู้สึกว่า
อืมอืม
บางอย่างเราก็ปล่อยเบอร์ไปก็ได้แต่จริงๆมันไม่ใช่
เออใช่
เราเวลาเขาทำอะไรน่ารักน่ารักให้เราเงี้ยเราพูดขอบคุณไปเถอะมันน่ารักมากเลยเนาะหรือว่าเวลาที่
ใช่อืม
ทะเลาะกันอย่างเงี้ยมันก็จะมีอีโก้ทิฐิมามันทำให้แบบ
ใช่
เธอต้องขอโทษเราก่อนสิถึงแม้เราจะเป็นฝ่ายผิดอะมันก็จะมีแบบเราไม่ผิดเธอต้องขอโทษก่อนจนบางครั้งมันสะสมสะสมไปเรื่อยจนกลายเป็น
ใช่
toxic
แล้วมันทำให้ความรู้สึกแต่ละคนเปลี่ยนไปโดยที่เราเองก็อาจจะค้นหาต้นตอไม่เจอก็ได้ว่ามันมาจากสาเหตุอะไร
ใช่ ความรู้สึกมันถูกทุบพังไปเรื่อยๆจนบางคนก็
ใช่
เลิกกันทั้งๆที่ความสัมพันธ์มันดีมากๆเพียงเพราะคำว่าไม่ยอมพูดคำว่าขอโทษเวลาทำผิดอ่าอืม
อืม อืม จริงๆเราลดพวกอีโก้อะไรลงก็ได้นะถ้าอยู่กับคนที่เรารัก
ใช่ค่ะ ทุกๆความสัมพันธ์น่ะลองลดความเป็นตัวเองลงแล้วใส่ใจกันมากขึ้นอืม
อืม ใช่ มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันไปได้ไกลเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
จริงๆถ้าเกิดแบบว่ามีอะไรหมางใจกันอะแค่หยิบยื่นคำว่าขอโทษนะอะไรเงี้ยแบบที่รู้สึกผิดจริงๆอะพี่ว่ามันปลดล็อกทั้งคู่นะ
อืม ใช่ค่ะ
อืมอย่างมายเองเคยพูดคำว่าขอโทษกับใครแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันโล่งจังเลยที่ได้พูดออกไปไหม
อืมอย่างไม่เหรอก็คงจะเป็นกับเพื่อน
อืม
เออเหมือนว่าตอนเด็กอะคือมันก็ไม่เด็กมากแต่ว่าอารมณ์มต้นมปลายอะไรเงี้ยเราก็ทะเลาะกับเพื่อนใช่ไหมแล้วเราก็เออความเด็กมันก็จะมีความที่เออเราไม่ผิดหรอก
อืมอืม
แต่จริงๆคือเรารู้แหละว่าเราผิดเราก็เลยงอนงอนกับเพื่อนไปเป็นเทอมๆเลยนะ แล้วพอมาคิดได้ทีหลังว่าเอ้ยทำไมเราไม่ยอมพูดคำว่าขอโทษออกไปถ้าเราพูดคำว่าขอโทษป่านนี้เราคงได้นั่งกินข้าวด้วยกัน
อืม
ได้ใช้เวลาด้วยกันมาคิดได้ทีหลังเนี่ยมันสายเกินไปแล้วอะ
ไม่ทันแล้ว
พอมันสายเกินไปมันทำให้เราจะกลับไปต่อติดกับเพื่อนได้มันใช้เวลานานมากๆและทำให้ความสัมพันธ์มันไม่เหมือนเดิมอะ
เพราะว่าเราโตแล้วด้วยนะ ความคิดในตอนเด็กกับความคิดตอนโตไม่เหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะใช่
ถึงขอโทษแล้วมันก็เออมันเป็นเรื่องของระยะเวลาพอไม้พูดแล้วพี่นึกขึ้นได้เลยว่า
อืม
อย่าให้คำว่าขอโทษมันมาในตอนที่มันสายเกินไปอะมันจะไม่ทันแล้วอะ
ใช่ ความรู้สึกมันเสียไปแล้วอะ
อืมใช่ พี่เคยแบบว่ามีเหตุการณ์หนึ่งตอนมัธยมต้น
อ่า
คือรักกับเพื่อนคนหนึ่งมากแบบรักกันมากๆเลยนะ แบบเป็นเพื่อนสนิทกันสองคนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มีปัญหากันเข้ามาอะไรเงี้ยมีคนอื่นแทรกเข้ามา แล้วเขา ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะต้องขอโทษหรืออะไรเพราะเขาก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองผิด
อืม
พี่เลิกคบกับเขาแบบปีสองปีเลยนะแล้วพอขึ้นมสี่เหมือนมันโตขึ้นเนาะ
อืม
เขาก็มาขอโทษแบบขอโทษในวันนั้นนะอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าแบบโอ้โหมันปลดล็อกมากๆเลยนะแต่จะให้กลับไปเป็นเพื่อนมันไม่ได้แล้ว
เออมันไม่ได้แล้วอะ
อืม
มันเสียไปแล้วความรู้สึก
เหมือนที่พวกเราพูดอะค่ะคือเสียดายความสัมพันธ์นะ
อืมระยะเวลาก็สำคัญนะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าต้องขอโทษแล้วก็พูดออกมาเถอะ
อืม ใช่ ใช่
เออเพื่อรักษาความสัมพันธ์ดีๆไว้
อืม
ค่ะ
จริงๆการที่เราโตขึ้นเจอกับสถานการณ์ต่างๆประสบการณ์ต่างๆความคิดแล้วก็อยู่กับสังคมใหม่ๆมันทำให้ความคิดเราเปลี่ยนไปเหมือนกันนะเหมือนมิ้นท์กับมายอะตอนเด็กก็คงไม่ได้พูดคำว่าขอบคุณกับขอโทษหรอก
อืม ใช่ ก็เป็นคนที่นิสัยไม่ดีมาก่อนทั้งนั้นแหละ
ใช่ แล้วก็เคยแบบดื้ออะ <laughs> ไม่ขอบคุณไม่ขอโทษอะไรแบบเนี้ยแต่การที่เราเติบโตขึ้นมาในสังคมที่ดีเจอกับสถานการณ์ที่มันดีอะมันทำให้เราเปลี่ยนความคิดว่าเอ้ยจริงๆสองคำเนี้ยมันสำคัญมากๆในการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์แล้วก็การเริ่มรู้จักคนใหม่ๆอะไรเงี้ยอืม
อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ
เหมือนเมื่อก่อนมินก็ไม่ได้พูดคำว่าขอบคุณค่ะกับแม่ค้าพ่อค้าเลยเลยนะแต่ว่ามินไปเจอในทวิตเตอร์มา
อืม อืม
เขาบอกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆตอนแรกอะเขินมากเลยนะไม่กล้าพูดแต่พอทำไปเรื่อยๆมันเหมือนมันชินเนาะ
ใช่
แล้วมันน่ารักจริงๆนะเวลาที่เขายิ้มกลับมาแล้วเขาบอกขอบคุณเหมือนกันค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่อย่างไม่เนี่ยจะพูดขอบคุณค่ะกับคนนอกมากกว่าคนในครอบครัว
อืมอืม
เออซึ่งมันดูไม่น่ารักเลยอะทั้งที่ความจริงเราควรที่จะทำให้คนในของเราอะสบายใจ่
เออ ใช
แต่พอมาโตขึ้นก็รู้สึกว่าเออเราพูดไปเถอะแบบพูดที่มาจากใจจริงๆว่าเวลาเขาเตรียมอะไรให้เราก่อนไปโรงเรียนเนี้ยเอ้ยขอบคุณนะป๊าขอบคุณนะแม่หรือว่าเวลาเขาให้ตังค์เราถึงแม้จะ20
อืม อืม
บาท10 บาทเอ้ยขอบคุณขอบคุณอย่างเงี้ย
อืม
เออมันทำให้คนที่ให้เราอ่ะ เขารู้สึกดีนะ
อืม
อืมอยากให้ทุกคนอย่าไปมองข้ามกับสิ่งเล็กๆหรือคนที่อยู่กับเราในทุกวันอ่ะอืมพูดขอบคุณกับขอโทษกันเถอะนะคะ
อย่าคิดว่าเขาแบบว่าเป็นคนในครอบครัวแล้วจะอยู่กับเราตลอดไปเนาะ
จะอยู่กับ เออใช่
คำว่าขอบคุณกับขอโทษอะค่ะมันเป็นคำพูดแค่สองคำที่มันยิ่งใหญ่ไม่แพ้การกระทำเลยนะ
ใช่ค่ะ
บางคนอาจจะพูดว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดแต่พี่ว่ามันสำคัญพอๆกันเลย
อืม ใช่ใช่
ลองหยิบยื่นความรู้สึกขอบคุณนะขอโทษนะให้คนที่อยู่ตรงข้ามเราก็อาจจะทำให้วันนั้นที่อาจจะขุ่นมัวให้กลายเป็นวันที่สดใสได้ค่ะ
อืมแล้วก็หากว่าเรารู้สึกอยากขอบคุณเราขอบคุณการขอบคุณมันยิ่งใหญ่กว่าเพียงเพราะเราพูดกันสองพยางค์ว่าขอบคุณออกมาเนาะ
อืม
แล้วก็มนุษย์ของเราเนี่ยมันไม่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วอะต้องยอมรับในส่วนนี้กันทุกคนนะคะว่าทุกคนย่อมมีส่วนผิดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่มิ้นไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนแล้วก็สามารถทำผิดและพูดคำว่าขอโทษที่ออกมาจากใจจริงได้เหมือนกันค่ะ
สำหรับ EP นี้พวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android